สารภาพอะไรให้ฟังนะเราของอาพัตสึอาพัตสึ
ครับผม เป็นไงฮะ ไม่ใช่ไหมฮะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนะฮะ
เป็นเรื่องปกติ
อ่ะถูกต้อง
ไม่ถ้าไม้นั้นมันเป็นของเราอ่ะ
อ่ะ
ผมว่าปัญหาเนี้ยไม่ค่อยเป็นไรเท่าไหร่แต่ถ้ามีใครใช้ไม้ต่อเท่านั้นแหละ
จะหมดไป อ่ะ
อ่า
ก็อาจจะ
เราอาจจะมีความเกรงใจนิดนึง
นี่ ใช่นั่นเลยนั่นนั่นคือเหตุผลที่เราถึงต้องมีไมค์ส่วนตัว
นี่คือเหตุผลที่เราต้องมีไมค์ส่วนตัวอ่า
ใช่ครับ
เราจะได้เราจะได้ไม่ต้องเกรงใจคนอื่น
นี่แต่ว่าผมเพิ่งได้มา
นี่นี่เขาเขาเขาเพิ่งซื้อไมค์มานะครับ เอ๊
ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับผมขอบคุณมากเลยนะครับ
ฮะ นี่นะฮะ นี่นะฮะ
เขาช่วยมาก
พวกเรานอกจากจะหัวเหลืองแดงกันแล้ว
อ่าฮะ
เรายังใช้ไมค์ตัวเดียวกันด้วยนะฮะ
โห
รุ่นเดียวกันเลย
รุ่นเดียวกันเลยนะครับผม
รุ่นเดียวกันนะฮะ อ่าโอ้ยเดี๋ยวคุณคุยกับผมเหมือนว่าไม่มีคนดูอยู่
<laughs>
ไม่ใช่นะฮะยาวๆครับผมนั่นแหละฮะนั่นแหละฮะ
หยอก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  ครับผม นี่เรา เราจะเราจะไปกันแล้วเหรอ
ยัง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 เดี๋ยวไม่ไปครับ
ยังใช่ไหม
เรายังมีอีกช่วงหนึ่งนะครับ
โอ้ย อ่า
อ่า ซึ่งเราก็ยังคงความสนุกเหมือนเดิม
ถูกต้องครับ
ถึงแม้ว่าผมจะเห็นทุกๆท่านทำอย่างนี้กันแล้ว หาอะไรมาพัดกันแล้วก็ตามนะครับ
อย่างที่บอกวันนี้ฮาโลวีน
ครับ ครับผม
คุณเห็นคนยืนอยู่ในต้นไม้ไหม ตลกแล้วตลกแล้ว
อ๋อ
ตลกแล้ว
อ๋อ คือคุณพี่ที่ปิดที่ที่ปิดหน้าอยู่ป่ะฮะ
ใช่ใช่
ครับ
อย่าแกล้งอย่าแกล้ง
อ่า
เราแกล้งเขา เราแกล้งเขาไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
อ่านั่นแหละเราแซวเล่นเฉยๆเราแซวเล่นเฉยๆไม่เป็นไรนะขอโทษครับขอโทษ
อ่า แซวเล่นครับแซวเล่นฮาโลวีนครับช่วงฮาโลวีน
แล้วก็เลยแต่งหน้ามาเป็นฮาโลวีน
อ่า
อ่าถูกต้องนะครับผม
ซึ่งตอนนี้บอกเลยว่าหน้าของพวกเราสองคนเริ่มเยิ้มกันแล้ว
ของผมไปยังอ่ะของผมมันไปยัง
แต่ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่า ครับ
ผมมันไปยัง
ยังยังครับ
ยังไม่ไปใช่ไหม
ยังอยู่ครบทุกตัวอักษร
โอเค
ครับผม
ได้แน่นอน
ของของของผมยังยังยังโอเคไหม
ยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่อีกนานแหละผมว่า
ยังอยู่อีกนานเลยนะครับ
พรุ่งนี้ก็น่าอยู่ผมเช็ดไม่ออก
<laughs> พรุ่งนี้ผมไปเรียนนะครับโอเค
<laughs> อ๋อโอเค
ช่วงสุดท้าย
อ่ะ
อยากให้ทุกคนช่วยกันร้องตามอีกทีหนึ่งฮะผมรู้ว่าผมพูดอย่างนี้ตั้งแต่เพลงแรกนะครับแต่ว่าก็อยากให้ทุกคนช่วยร้องกันไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่ามันเป็นบรรยากาศที่น่ารักมากๆนะครับที่แบบว่าทุกคนช่วยกันส่งพลังมานะฮะ
ครับผม ครับผม ต้องนะครับผมช่วยช่วยกันด้วยนะครับทุกคน
อ่า ฉันต้องเหงากัน อีกนานไหม ต้องนั่งถอนใจ อีกกี่ครั้ง จะต้องพบเจอเรื่องราวที่ผิดหวังกี่ครั้งถึงพอใจ
บางเรื่องหัวไป อยู่คนเดียวมีรักข้างเดียวมันเปลี่ยวหัวใจ จะต้องเริ่มตัวก็ยังไม่เห็นใจทำไมถึงเป็น
ว่าง่ายคอยบอกตัวเองว่าต้องมีสักวัน ที่เจอคนที่เขาจริงใจยังคอยบอกตัวเองว่าต้องมีสักวัน แต่ว่ามันก็ไม่รู้เมื่อไรมาส่งใคร
มารักกัน อยู่อย่างนี้มันหนาวเกินไป จะรู้รักเธอมันเป็นเช่นไร
จริงๆใช่ไหม โปรดส่งใครมาเป็นคู่กันที่ไม่ทำให้ฉันเดียวดายช่วยมาทำให้ฉันเข้าใจและได้รักใคร กับเขาสักครั้ง โอ้ กับเขาสักครั้งช่วยมาทำให้ฉันเข้าใจและได้รักใคร
กับเขาสักครั้ง
One, two, three, go! อยู่กลางผู้คน สับสนวุ่นวาย ไปหาเธอไม่เจอผู้ใด เมื่อเธอมาจากฉันไป ร้องตามไปพร้อมๆกันนะครับเพลงนี้
เราเริ่มไปพร้อมๆกันนะครับ
อย่าเพิ่งออมอย่าเพิ่งออม บ่อยครั้งที่ใจ เดินออกไปไม่มองข้างทางหยดน้ำตา อยู่กับการไม่มีค่า
ฉันเดินหลงทางอยู่กลางผู้คน สับสนวุ่นวาย หันไปหาเธอไม่เจอผู้ใด เมื่อเธอ
ท่อนฮุกแล้วมาทุกคน
ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคย
ฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อนเหมือนเก่าขาดเธอ โอ้ no
ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคย ฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อนเหมือนเก่าขาดเธอ ยื
นมองท้องฟ้า ฤดูร้อนไม มีเธอเหมือนก่อนเหมือนเก่ากับเธอ Oh no อย่ามาฟัง ไม่มีเธอเหมือนก่อนเหมือนเก่ากับเธอ ไปไปกันต่อนะครับทุกคน อย่ามาชี้จ้านะจ๊ะ ช่วยบอกได้ไหมต้องการสิ่งใด ช่วยบอกได้ไหมฉันให้ทุกอย่างช่วยบอกได้ไหม บอกหน่อยได้ไหมสยาม One two three four มันจะเป็นบ้าเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ ถ้าเป็นเป็นจ้าจ้าจะตีความหมายฉันว่าเขานะแต่ถ้าชี้จ้าฉันก็คงไป แต่อย่ามาชี้จ้าให้มันมากไปมันจะเป็นบ้าเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ เปลี่ยนเป็นช้าช้าจะตีความหมายฉันว่าเขานะแต่ถ้าชี้จ้าฉันก็คงไป เพลงสุดท้ายแล้ว ก่อนที่จะหมดเวลาของพวกเรานะครับผม <laughs> คุณคุณก่อน
ผมไม่อยากไปเลย ผมอยากสลบอยู่ตรงนี้นะ
อ๋อคุณ
อ่ะแต่ว่าเป็นเพลงสุดท้ายแล้วนะฮะ
อ่า ใช่ไหมงานปาร์ตี้ต้องมีวันเลิกราใช่ไหมฮะงานเลี้ยงต้องมีงานเลิกรา
อ่ะ ถูกต้องถูกต้องครับอ่างานเลี้ยงต้องมีวันเลิกลา
อ่าขอบคุณทุกคนจริงๆที่มาในวันนี้ขอบคุณมากบอกได้เลยว่าทุกคนเป็นพลังบวกให้กับพวกเรามากๆเลย
ครับผม ครับผม
ขอบคุณจริงๆครับขอเสียงตบมือให้กับตัวเองได้ไหมฮะ
เช่นกันนะครับ
เก่งมากครับทุกคนฮะ เราจะไปร่วมร้องเพลงสุดท้าย
ครับผม
กันด้วยกันนะครับ
ใช่ครับอยากให้ทุกคน enjoy นะครับ
ครับ
ไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร ไม่รู้ว่าฉันเป็นใคร
Yeah.
ไม่รู้ว่าโลกความจริงของเรานั้นเป็นอย่างไร
แต่สิ่งที่สำคัญที่สุด ก็อาจไม่สำคัญเท่าไหร เท่าวันที่เราได้เจอได้คุยได้อยู่ด้วยกัน
ให้เธอลืมโลกที่กว้างใหญ่
ลืมมันไป ข้างหลังสุดยอดมากเอ้า
เก็บทุกความสุขให้ถึงวันสุดท้าย ยินดีที่ไม่รู้จักไม่รู้จัก
แค่คำว่ารักก็พอใจ
แค่คำว่าไม่รู้จักไม่รู้จัก
รักเรามันไม่ได้น้อยลงจริงไหมแค่มีเธอใกล้ๆมันก็ใช่ที่สุดแล้ว โอ้ น่ารักมากครับทุกคน
ยินดีที่ไม่รู้จัก ไม่รู้จัก แค่รู้ว่ารักก็พอใจแค่คำว่าไม่รู้จัก ไม่รู้จัก
รักเราไม่ได้น้อยลงจริงไหมแค่มีเธอใกล้ๆมันก็ใช่ที่สุดแล้ว ยินดีที่ไม่รู้จัก
ไม่รู้จัก
แค่รู้ว่ารักก็พอใจ
แค่คำว่าไม่รู้จัก ไม่รู้จัก
รักเราทำไมดูน้อยลงจริงไหมแค่มีเธอใกล้ๆมันก็ใช่ที่สุดแล้ว
สนุกมาก
สนุกมากสนุกจริง
วันนี้นี่สนุกมากๆเลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่มางานกันในวันนี้ด้วยนะครับ ข้างหน้าข้างๆแล้วก็ข้างหลังด้วยนะครับผม ก็หวังว่าเราจะเจอกันอีก
ครับผม
เราเจอกันอีกนะครับ
หวังว่าจะเจอกันอีกในเอ่อเร็วๆนี้ขอบคุณทุกคนเลยที่อยู่ตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับ
ครับ นะฮะ ครับผม
วันนี้พวกเราหมดเวลาลงแล้วน่าเสียดายมากครับ
ต้องครับ แต่ว่าไหนก่อนเราไปเนี่ย
ครับ
ต้องให้ทุกคนเนี่ยกรี๊ดให้สุดเสียงก่อน
อ่ากรี๊ดส่งพวกเราหน่อย
กรี๊ดส่ง
ใช่ไหมฮะ
นะฮะให้สุดเสียงนะครับทุกคนนะครับ
อ่าคุณคุณส่งให้เขาเลยครับ
อ่ะผมนับหนึ่งสองสามแล้วไปเลยนะฮะ
เอานะ
สามสองหนึ่ง
ไว้เจอกันใหม่นะครับไว้เจอกันใหม่สำหรับวันนี้พวกเรา สวัสดีครับ สวัสดีจ้าโอเคเดี๋ยวเราจะมีเอ่อถ่ายรูปร่วมกันสักเล็กน้อยนะครับ
ใช่ครับมีแบบกล้องแบบสามร้อยหกสิบองศา
สามสิบเก้าสิบองศาหัวนี้นี่น่าจะต้องเดินเอาเองเอานะ มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวเราย่อกัน
เสียงมากเสียงมากมันแกล้งแบบ
อ๋อเขาบอกว่าให้นับให้หน่อย
อ๋อ
เอานะ เอานะ
สามสองหนึ่งกล้องแพนแล้วนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ส
บ๊ายบายครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเจอกันนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณที่มานะครับวันนี้สวัสดีครับ ไปจ้า